หิวแล้วยังลูก หิวแล้วครับ เมตตาเอ็นดูผมด้วยนะครับ เป็นลมยังครับนี่ เป็นลมยัง เป็นลมยังครับ หิวจนเป็นลมแล้วครับไหนเป็นลมโอ้หิวจนเป็นลมแล้วครับ หิวมากเลยครับ เป็นลมแล้วครับผม หิวจนเป็นลมเลยค่ะ เอ้า ทำไมไปเล่นพันขาตัวเองอีกแล้วนั่น ระวังพันขาตัวเองนะอ้วน หิวแล้วครับแม่แม่ เป็นลมนานเลย เป็นลมรอแม่แม่แล้ว หิวแล้วครับ เมื่อไหร่จะได้กินนะ เอาหมุนเลย เป็นลมเลย ใจน้อยดาวพระศุกร์ หมุนหนึ่งรอบจะได้กินไหมลูก <coughs> อ้วนน้อย เป็นลมแล้วครับแม่หิวจนเป็นลมแล้วครับ <coughs> ลุกไม่ไหวแล้วค่ะไม่มีแรงอะค่ะ ไม่มีแรงครับแม่แม่ลุกไม่ไหวแล้วหิวจนเป็นลมเลยครับ ไม่มีแรงจะลุกแล้วครับ หมดแรงแล้ว ใส่นะว่าหมดแรงจะลุกแล้วครับแม่แม่อ่ะ พยายามหน่อยลูกลุกได้ไหมครับ ลุกได้ไหมนั่น หมดแรงจะลุกแล้วครับแม่แม่ โอ้ยไม่มีแรงลุกแล้วค่ะ หาสู้เอาสู้แล้ว เร็ว โอ้ยหิวจนไม่มีแรงลุกแล้วค่ะเป็นลม ไม่ไหวแล้วค่ะแม่